สวัสดีครับพี่น้องครับมานี่อยู่กับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ มีเกี่ยวเขาหน้าปังมาเนี่ย เขาก็ ห่วงมันไปใส่เราพ่อไง
มันบ่ทางเดียว
โอ้บ่ บ่ได้
นี่ที่เห็นมันอยู่บ่อนนี้มันบ่อนนั้น
อันอันทางนี้เฮ็ดเอาต้นเนาะถ้าคน
เอาต้นเอาต้น
ถ้าถ้าบ่ได้เอาเอาเม็ดเนาะ
ได้เรื่องมาเอาเด้อบอกเขา ห่อเอาเลยนั่งหลังรถ ห่วงกระคักโยมมาบ่ทันเท่มารถ
ครับเนี่ย เนี่ยที่ก็ หลายๆอยู่
น่าจะตัวใหม่เนาะ
แต่ว่าเขานี่ที่ได้หลายตามเนื้อที่ยังบ่
นี่บ่ได้ดอก
มื่อนี้ครับเองครับพี่น้องครับ บ่าวกล่องท่านกับบริมา
คนมันนักอยู่
ครับรถเกี่ยวขยายปากจากอู่ประสิทธิโชคการช่างคือเก่าครับพี่น้อง รถชายหน่อยนะครับ ลูกดาวหกแฉกครับสวยงาม พี่น้องท่านใดนะครับสนใจอยากขยายปากนะครับ แต่งครบเสร็จนะครับก็ติดต่อไปที่ เจรัตก็ได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สองนะครับแล้วก็ โทรมาหาชายหน่อยรถเกี่ยวก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม หก ห้า หก สองนะครับไปเกี่ยวเขาครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้ เอ่อบ่าวป้อมครับบ่าวป้อม ฉายาเป็นกระป๋อมปวกเปียกครับเดี๋ยวเสียเพิ่นถือกล่องให้ นี่อาจารย์ป้อมปวกเปียกนะครับนี่ นี่ถือกล่องให้นั่นเลย
ได้ได้ได้
เอาแบบรอๆเลย เออ
โอ้ มาคือบ่เฮาบ่ฮอนปานใด เบิ่งเพิ่นดันครับเบิ่งเพิ่นดัน เบิ่งร่องเกี่ยวดันเพิ่นครับ ขยายปาก บอกเพิ่นขยายห้าเมตรเยอะ
มาแล้วก็เลย หน้านี้ ก็ถ้าเอาเห็นหน้าตุ่มมันติด ออกดี
อืม
นี่มันเป็นหน้าแห้ง วาดตามก็ชอบได้เนี่ย
อืมให้แล้วก็ชอบ
ฮะ
ให้แล้วก็ชอบ
เออ เข้าตามก็ชอบว่า มันแต่อันนั้นอยู่แต่มันก็คือวาดเขาพูดวาดเขางอก
เสียดีได้บอกคนพัฒนาอยู่ฮะ
มันวาดเขางอกแล้วมันจะออกดี
อาบุ มันบุเขาพูก
เออมันมันสำคัญมันเขาพูด
หน้าปีนี่แหละครับบุมีเขาพูกเลย พ่อว่าไปว่าเขาพูกบุมี ว่านที่ไว้นะว่าให้เกี่ยว
เข้านา
หึ
เข้านา
แต่เคยใส่เคยยังหน้านี่นะ นะหน้าเคยหนาไม่นอมยังจักบ่
หน้าไผ่ หน้าบางนามก่อน
หน้าไอ้หนาไม่นอมนี่นะ
เออมันจักอยู่เดินหน้าจะโฮมอยู่
ยับขึ้นมาหน้าไอ้ดีนะหน้าเขาย่องนะ
เออในภาคข้างฮะ
คนพาทางหน้าเขายาคนเยอะนะ
เออโหอยู่ในนั่นล่ะข้างเงี้ยบางนามมันล่ะ
เออจะไม่ออก
เออ
คนหาคนเฮ็ดอยู่
เจอแล้ว
ขอหอยไปว่านทีมไว้บ่หาได้เกี่ยว
คือคลิปนี้เพิ่นไปกับเจ้ากาดเนี่ย
อืม
นักเรียนหน้ามันก็ไม่บอกแต่
ก็ถือว่านั่นเสือใส่ข้าวเตี้ยขายสดโล
ใช่ใช่เข้าแบบนี้ขาย
ราคามันก็ถือว่าข้าวเจ้าดออยู่สมมติข้าวเจ้าดอที่ขึ้นสองร้อยสามร้อย
ก็เข้าเตี้ยมันก็ได้มันก็ได้เยอะ หน้านั้นมันก็หน้ามักน้ำอยู่แล้ว
เออมีบ่อนออกอยู่ เขาเตี้ยกับบางน้ำคือกัน
นั่นแล้วหน้ามันบ่ได้หน้าโน้นหน้าเป็นหน้าโล่งอยู่
เขาเบิกไม่ได้แล้วเดี๋ยวรับไม่ เข้าไปให้น้อยไปเกลือย่างไปไก่นี่ มาครับได้หน่อยมาแล้วรอบแรกครับเปิดนา เอาได้ได้เลย
อะไรบ่
นี่ครับได้ได้ปล่อยเขาแล้วครับ
จับไปส่งว่าอ๋อดูดู
ฮะ
เอาดูแล้วแล้วเอาดูเลย
เมื่อยนกเลยเฮ้ยเกี่ยวเลยมาดู
โอ้ดูดู
นกนกกระเต้นกันอยู่สิ
เจอเจอเขาพันเตี้ยพิเศษมาเลย
ถามถามเจ้าของเพิ่นครับเจ้าของหน้าเพิ่นนะครับ สภาพเพิ่น
เอ่อมีความรู้สึกจังไรครับมาเลยได้เกี่ยวเขาหน้าปัง
โอ้ยดีใจครับได้แล้ว
แต่หารถมาหลายมือเนาะ
ครับหามาคุณอาทิตย์แล้วรถ
แต่เขากับพ่องามมาแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับผม
แต่ก็สิสิได้หลายได้หลายเติบอยู่ได้เห็นมาก็ได้
พอได้ครับ พอได้กระปุกที่หน้าอยู่
พอได้เขาปลูกบ่ เขาก็ไข่อยู่หรอกเนาะ
เออ
เขาพันหยังพ่อใหญ่คือจังเตี้ยอันดีดีดีแห้งแท้
เข้าเช่าสองเขา เขาหอมหวนเช่าสอง
โอ้ เดี๋ยวเตี้ยพิเศษเลยเด้อนี่ บ่แม่นบ่แม่นเตี้ยธรรมดาเด้ เดี๋ยวเกี่ยวยากเลยว่าเนาะ
เตี้ยเตี้ยใครเนาะ
รถ รถสะดุด
เตี้ยคือเจ้าของเลยบ่
รถสะดุด หลายรอบอยู่มื้อนี้นะ
เตี้ยเตี้ยคือเจ้าของหน้าเลยนะ
เออ มันมันเตี้ยแห้งแล้วมันสั่นมันหรือมันเกลือเคลียร์บ่บ่ไปนะ เต็มกระบะเลยเนาะ ครับไปใช้หน่อยครับ อู่ประสิทธิโชคการช่างครับ รถเกี่ยวขยายปาก คูปตาดีซี่เจ็ดสิบจีนะครับอีโปขยายปากเก้าหาครับ ลูกดาวหกแฉกครับพี่น้อง มื่อนี้มาเกี่ยวเขาเตี้ยพิเศษครับ ก็ถือว่าไปได้เยอะครับแต่ว่าก็มีอาการสะดุด นิดหน่อย เพราะว่าเขาเตี้ยแห้งนะครับ จะได้เดินใส่กระสอบน้ำบ่ ครับเขาหน้าปังครับวันนี้ เขาหน้าปังครับ บ่เหมือดตัวเดินใส่กระสอบ นาน เห็นว่ากัน เว้ยบางคนเฮ็ดหน้าปีบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำเนาะ
อ๋อเป็นนี่เลย เราก็ชอบกันหนัก
<laughs> ครับ คลิปนี้นะครับก็ ใช้หน่อยรถเกี่ยวนะครับ อู่ประสิทธิโชคการช่าง กะ ขอฝากไว้นะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องนะครับกำลังสนใจนะครับที่สีตกแต่งรถเกี่ยวนะครับเพราะว่าสิเป็นงานขยายปาก หรือเป็นตกแต่งครบเซตนะครับตะแกรงซิ่ง ทุกอย่างนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับอยากซ่อมอย่างอื่นนะครับก็ติดต่อมาที่อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ เบอร์โทรเจรัตนะครับศูนย์ หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองครับ หรือบอกกะ โทรมาหาชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ พี่น้อง เบอร์โทรกะ ศูนย์แปดหกสี่สามหกห้าหกสองหนึ่งนะครับ อาคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับชายน้อยรถเกี่ยวกะ ขอลาไปสักก้อนครับพี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ ว่าสิมัดแล้วนะ สิมัดแล้ว
เอาแล้วเนาะ โอ้ยเดี๋ยว
แค่แค่มันแค่มันเคลียร์จะมาก็ได้อยู่
เกี่ยวกัน
เหลืออีกไหมเดียวนึงบ่พอสอบหรอก